ที่มันจะดับล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้มันต้องไม่ใช่อะไรในไหม้ไม่ไหม้จริงๆอ่ะ
Everything in the way of
จะอยู่แค่ไหม้นึงก็ยังมันทุกอย่างไม่ได้หรอก
mind or not mind.
ไปดับล้างทุกอย่างไม่ได้ เพราะมันเฉพาะในตัว
If you still stay with mind, you still fixate,
มันเองอยู่ ยังเป็นไหม้เฉพาะไหม้ อยู่
that can't help extinguish everything.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้เนี่ยมัน
It isn't about mind or not mind, it has to be that way.
ต้องเต็มที่ ไอ้เขมางไปข้างหลังหน่อยพาไปข้างหลังจะเสียงจะไม่สวนกัน เป็นน้ำก็ขยับไปข้างหลังหน่อย ไปอยู่แค่ดับเนี่ยมันทุกอย่างไม่ได้หรอกมันต้องยิ่งกว่าดับ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ต้องเต็มที่
You can't help extinguish
ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้มันต้องเต็มที่หน่อยนี่ไม่เกี่ยวกับดับไม่ดับมันจึงจะไล่ร่องรอยล้างทุกอย่างได้พร้อมกัน
or not extinguish. That is
แต่แค่อะไรสักนิดเดียวมันทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้หรอก เพราะมันไปแค่อยู่มันก็ไปคาอยู่นั่นแหละ
focus on one thing,
แค่รู้แค่นิ่งแค่เฉยมันก็คาทั้งนั้นแหละลูก แค่ไหม้ก็คาทั้งนั้นแหละแค่ไม่ไหม้ก็คาไม่ใช่อะไรในไหม้ไม่ไหม้ต้องเต็มที่เรื่อยๆดีๆพร้อมกันทุกอย่างลูก
Together with everything
แล้วมันจะไล่ร่องรอยล้างทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันเอง มหากรุณา
and dissolve everything without a trace, which is
ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่าง
compassion. It doesn't happen one thing at a time.
ที่มันทีละอย่างสองอย่างเพราะเรามันยังไปแค่อยู่นั่นแหละ
If you are still dissolving one thing at a time or doing something at a time,
ยังไปแค่ อยู่ไงลูก มัน ยังไม่ยิ่งกว่าแค่
still you focusing on something.
ไหม้ก็ยังไปแค่ไหม้อยู่ว่ามันไม่ยิ่งกว่า ไหม้อะ
Even when we mind, you still fixate on mind, you
จะยิ่งกว่าไหม้ได้มันก็ สิ่ง
go beyond mind.
ไม่ใช่อะไรในไหม้ไม่ไหม้ไปสิ
It isn't about mind or not mind, that is how you go beyond mind.
จะได้ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ แล้วก็พร้อมกันไปทุกอย่างลูกมหากรุณา
That is pure compassion.
ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ต้องเต็มที่เลยต้องอย่างยิ่งเลย
Mind
นะมันจึงจะกลายเป็นบลือเสียนาฏไง
completely
ไล่ล่องรอยล้างไล่ล่องรอยล้างว่างล้างว่างล้าง
And that is to extinguish and dissolve everything without a trace.
ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวก็เต็มที่เหมือนกัน
Isn't anything in relating or not relating, you have to do it fully, completely.
อย่าไปอยู่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยว อะไร
Don't fixate on just relating or not relating.
ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ก็เต็มที่อยู่เรื่อยๆกับสรรพสิ่ง
It isn't anything in mind or not mind.
ไม่ใช่ไปอยู่แค่ไม่ไม่ไม่
Fully, completely, all the time. Don't just stay with mind or not mind.
ไปเฉพาะอยู่แค่สภาวะไหนก็คับแคบหมด ไปเฉพาะอยู่แค่อะไรมันก็คับแคบเท่านั้นแหละ
Fixate on any state
นะ
you are limited
เรียกว่า มันยังนิสัยอุปทานนิสัยอยู่มันยังคา
at that.
อยู่
That is the habit of delusion
ไปเฉพาะอะไรไปแค่อะไรอยู่นิสัยอุปทาน มันยัง
to limit at something.
วิบากอยู่นะ จะไปแค่ดินฟ้าอากาศเหรอ จะไปแค่กว้างไม่กว้าง
On the weather,
สิ่งที่มันไม่ เกี่ยวกับไม่
or empty or not empty.
ไม่ไม่เนี่ยมันไม่ เกี่ยวกับกว้างไม่กว้างนะ
That is
จะไปอยู่แค่กว้างไม่ กว้างมันก็แค่อยู่นั่นแหละคาอยู่
about mine or not mine.
นั่นแหละ
It isn't about empty or not empty.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันไม่ใช่ตรงอะไรเลย มันไม่ได้อยู่ตรงอะไรมันไม่อยู่ตรงรูปตรงนามมันไม่ได้อยู่ตรงกายตรงจิตมันไม่อยู่ตรงอายตนะมันไม่ได้อยู่ตรงอินทรีย์ มันไม่ได้อยู่ตรงนอกไม่อยู่ตรงในมันไม่ได้อยู่ตรงอะไรเลย
About
ไอ้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
body,
เนี่ย
externally.
มันไม่เป็นเหตุมันไม่เป็นเหตุของอะไร มันเลยกลายเป็นดับล้างว่างล้างสังสารวัฏเนี่ยมันไม่เป็นเหตุของอะไร
How and dissolve everything.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยหรอกมันไม่ได้อยู่ตรงไม่หรือไม่ได้อยู่ตรงไม่ไม่ ด้วย
Or not mine.
มันไม่ได้อยู่ตรงไม่ไม่มันไม่ได้อยู่ตรงไม่
About staying at mine
มันไม่ ได้อยู่ตรงอะไร
or not mine, or at anything at
นั่นแหละจึงกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏไงหรือเรียกว่าสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง
That is dissolve everything in the samsara without a trace. That is sunyata, to resolve the samsara.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงที่เอาหรือไม่เอาแล้วลูก
Or not taking, that is not about
พร้อมกันไปเลยทุกอย่าง
Together with everything.
จะได้ มหากรุณา
So that it is the great
มาทีละอย่างสองอย่างมาเฉพาะสิ่งเฉพาะอย่างเนี่ยมันน่ารำคาญ
That is too very
มันเป็นวังวนไงลูก
wholesome
ทุกอย่างเนี่ยพรึบเดียวเลยนะ
Eventually,
ทุกอย่างที่มันไม่ใช่อะไรในทุก
everything
สิ่งทุกอย่างเนี่ย
at once
พรึบเดียวเลย
or at Thing that doesn't mean anything all at once.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยที่มันไม่ใช่อะไรที่ไม่ไม่ไม่เนี่ยพรึบเดียวเลยทุกอย่าง
It isn't anything in mind or not mind, together with everything at once.
มันจะได้นอกเหนือฟิสิกส์ไปนอกเหนือจิตตวิทยาไป
So that it can be beyond
มัวจะไปฟิสิกส์
anything physical.
จิตตวิทยาอยู่ เป็นบ้าหอบฟางอยู่ หลงปรุงหลงแต่ง
That is all fabrication you make up yourself.
ปรุงแต่งนอกเหนือตัวปรุงแต่งไม่เป็น
You create it, but you cannot let go of it, cannot go beyond it.
ไม่สิ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
You let mind. It isn't about mind or not mind, or that.
พร้อมกันไปเลยลูกมันเหมือนกันไปเลย
All the same,
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ย
everything. It isn't about mind or not mind.
พร้อมกันไป เลย มันเหมือนกันไปมันจะได้ดับล้างว่างล้างมันเหมือนกันไป
Together with everything. That is how you extinguish and dissolve everything.
สังสารวัฏนี้ก็จบช่วยอย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่ ไป
For the samsara,
ต่อยอดสังสาร วัฏ
you can only end for the samsara, not to add anything more
ไม่ใช่สิ่งที่จะไป ค่อยเริ่ม ไปค่อยจบอะไร
to the samsara, not to begin
มันไม่ใช่สิ่งที่จะไปเจริญ อะไรโลกสังสาร
or end anything, not to cultivate anything for the samsara, only to end it, to stop
วัฏเนี่ยคือสรุปการยุติ ให้จบให้เท่านั้น ไม่ใช่จะไปริไปเริ่มไปต่อไปเติมไปเสริมไป
for the samsara.
แต่งหรือว่าจะไป
It isn't about to create,
ค้ำมันเอาไว้สังสารวัฏเนี่ย มันไม่ใช่
to give
นะ
or even to sustain the samsara.
เดี๋ยวสังสารวัฏแห่งทุกข์ทั้งหลายเนี่ยอย่างเดียวเท่านั้นมหากรุณาคือจบช่วยอย่างเดียว
To have the great compassion is to end for the samsara. That is the only thing you can do.
ดังนั้นจากไม่เอาตัวไม่เอาเองก็ต้องเต็มที่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาต้องเต็มที่เอาไว้
So for not grasping, do not grasping itself.
มันจะได้ไม่มัวแต่ไปเฉพาะ ทิศ
It isn't about grasping or not grasping.
ทั้ง 4ทิศทั้ง 8ทิศทั้ง 10 ทิศไหน
You have to be fully committed to it.
มันน่ารำคาญนะเฉพาะ
Go on in that way,
ทิศนั้น ทิศนี้อยู่มันแคบอ่ะ
completely, fully, so that you won't focus on this
ว่าถึงจะกว้าง แต่ก็ยังแคบอ่ะแคบ แบบกว้างอ่ะ
or that. That is very narrow and limited.
ทำไมอ่ะก็มันยังมีลิมิตอยู่ สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตเนี่ยมันนอกเหนือแคบนอกเหนือกว้าง
Something that has no limit is beyond narrow and wide.
ต่อให้กว้างก็ยังแคบอยู่
Even when you think that you are going
เพราะกว้างมันยังมีลิมิตอยู่นะลูก
wide, overcome wide,
สิ่งที่มัน
you have limit.
ไม่มีขอบเขต มันยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้าง
It is something that has
ดังนั้นปลดล็อก
To unlock
ดีๆ
this concept, this belief
ที่มันไปแค่อะไรคอยจะแค่อะไรอยู่
about focusing,
คอยจะแค่ไม่เกี่ยวคอยจะแค่ไม่
about relating,
คอยจะแค่ไม่อะไรกับอะไรอะไรมันทั้งนั้นแหละมันก็แค่ทั้งนั้น
or not my You still fixate,
คอยจะ แค่ไม่มีอะไร
you still relate,
แค่ทิฏฐิแค่ความเห็น
you still to do something,
มันก็
to focus on something,
ยังแค่อยู่นะลูก
still limited.
ปลดล็อกดีๆ
So unlock that, related.
ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนี่ไม่เกี่ยวไป เลยลูก
If you are not relating, it has to be not related.
ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนี่เกี่ยวไม่ เกี่ยวไปเลย
Both to relating and not relating.
ถ้าไม่ก็ไม่ใช่อะไรนี่ไม่ไม่ไม่ไปเลยลูกอย่าไปแค่ไม่ไม่ไม่
About my or not mine, don't just fixate
ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนี่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย
Not related,
อย่าไปแค่ไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยว
not related, no related and not related. Don't just focus on one thing.
นะแล้วมันจะไม่มีขอบเขตเองนะ
There will be no limit.
ไอ้ตัวกำหนดทิฏฐิทิฏฐิกำหนดเนี่ยมันล็อกเอาไว้ไง สังสารวัฏนี้มันก็อยู่ด้วยทิฏฐิกำหนดทั้งนั้นอยู่ด้วยตัวรู้กำหนด ทิฏฐิกำหนดทั้งนั้นแหละ
Having a on your thinking,
คาอยู่ในตัวรู้กำหนดทิฏฐิกำหนด
that is your limitation.
มันก็ล็อกเอาไว้อย่างนั้นนะลูกก็ปลดล็อก
Anything that you focus on, any thought, that is what limits you.
ล้างทิฏฐิ
So to dissolve all the ideas, all the thinking.
ปลดล็อก ทิฏฐิ ประโยคไหนก็ทิฏฐิเท่านั้นแหละ
Any thought, any sentence
ฉะนั้นให้เป็นประโยคที่มันล้างประโยคเอง
you have to dissolve it. Use the sentence
บัญญัติชนิดไหนขึ้นมามันก็เป็นทิฏฐิเท่านั้นแหละให้มันเป็นบัญญัติที่
Any language you create
ทิ้งตัวบัญญัติเอง บัญญัติที่ไม่เอาในตัวบัญญัติเอง
to be dissolved.
ประโยคไหนจะกล่าวจะพูดขึ้นมามันก็เป็นทิฏฐิเท่านั้นแหละ
Any sentence,
แต่ให้มันเป็นประโยคที่มันไม่ใช่การเอากันในประโยคนั่นเองเป็นประโยคที่ทิ้งประโยคนั่นเอง
dissolve
แล้วมันจะปลดล็อกให้โลกมันจะไม่อยู่แค่ทิฏฐิ ไม่อยู่แค่ญาณทัศนะมันจะไม่อยู่แค่รู้ไม่รู้ มันจะไม่อยู่แค่เห็นไม่เห็น มันจะไม่อยู่แค่เข้าใจอะไรหรือไม่เข้าใจอะไร
Won't be just
มันจะไม่แค่อะไรเลย
or not understand.
ถ้าแค่อะไรมันก็คาอยู่ตรงแค่นั่นแหละ ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนี่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลยโลก
Not related, not related, don't relate.
เรียกว่าล้างทั้งเกี่ยวล้างทั้งไม่เกี่ยว
Dissolve
อย่าเอาไว้ไงทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าเอาไว้
Don't
เอาไว้ทำไมเล่า
both
มันทิฏฐิ
not related. If you leave anything, it means that you are leaving
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่นะลูก ล้างทั้งไม่ล้างทั้งไม่ไม่ทิ้งเลยอย่าเอาไว้ทั้งไม่ไม่ไม่
Don't
อย่าเอาไว้ไงลูกทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
limit.
เดี๋ยวมันจะอะไรในอะไรไปเรื่อยนะ ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ดีๆหลุดพล้องมันไป ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่เนี่ยมันไม่มีขอบเขต อย่าไปแค่
Không phải cái gì không phải không không phải, nó không có gì.
นะ อย่าไป แค่ดับอย่าไปแค่ไม่อย่าไปแค่ไม่ไม่อย่าไป แค่ไม่เกี่ยวอย่าไปแค่
Đừng có giới hạn ở không,
เกี่ยว
đừng có giới hạn ở không không.
อย่าไปแค่ใช่อย่าไปแค่ไม่ใช่
Đừng có giới hạn ở phải,
อย่าไปแค่เอาอย่าไปแค่ไม่เอาลูก
đừng có giới hạn ở không phải, đừng có giới hạn ở lấy, đừng có giới hạn ở không lấy.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันไม่มีขอบเขตดัง นั้นอย่าไปแค่
Thứ mà không liên quan tới không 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 này nó không có giới hạn, đừng có giới hạn, đừng có ở chỗ không, ở chỗ không không không.
ไม่อย่าไปแค่ ไม่ไม่ ล้างทั้ง ไม่ล้างทั้งไม่ไหม้นั่นแหละ
Rửa cả không, rửa cả không.
ทิ้งทั้งไหม้ทิ้งทั้งไม่ไหม้นั่นแหละ
Vứt cả không, vứt cả không không. Ở chỗ nào tốt,
อยู่ตรงไหนก็ไม่ดีล้างตัวคอยอยู่ดีๆมันไม่ใช่อะไรในอะไรอ่ะดีๆล้างตัว
ở chỗ nào cũng không tốt, rửa cái nội lực ở tốt tốt, không phải nó không phải cái gì trong
คอยหลงอยู่ดีๆ โอเคนะ
cái gì, rửa cái ảo tưởng ở tốt tốt.
นอกนั้น ก็แล้วแต่เหตุปัจจัย การ
Ngoài lệ đó thì tùy nhân duyên,
วาสนาบุญกรรมนำแต่ง
theo ba la mật, theo phước báu, theo nghiệp.
โอเคอะไรถวายมา
Cái gì mà cúng dường Ngài thì hãy tới cúng dường Ngài.
เหรอกลับไปไหนอ่ะ เหรอ อ๋อโส อยู่ตรงไหนก็เหมือนเดิม
Ở chỗ nào cũng như cũ hết cả vậy.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กัน ตลอดเนาะ
Nó không liên quan với không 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 thì liên tục.
ดีๆ